วิเคราะห์ฟุตบอล สิบ เมษายน เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กัวร์ดิโอลาสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ยังถือว่าพวกเขาเป็นต่ออยู่พอสมควร เพราะยังถือความได้เปรียบแต้มที่นำอยู่หนึ่งคะแนน หากไม่พลาดกันไปเองทำแต้มหล่นในเกมที่ควรจะเก็บสามแต้มได้ โอกาสลงเอยด้วยการเป็นแชมป์มีสูง จุดเด่นยังคงเป็นสไตล์การเล่นที่ครองเกมเหนือคู่แข่งสบายๆ จากการมีขุมกำลังระดับพระกาฬที่สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบใจของเทรนเนอร์ เกมรุกดุดันสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะเป็นห่วงแค่เรื่องของเกมรับที่มียังมีจังหวะพลาดให้เห็นกันอยู่บ้าง ความพร้อมเกมนี้จะขาดรูเบนดิอาสกองหลังตัวหลักที่บาดเจ็บต้องพักยาวและเบนจามินเมนดี้แบ็กซ้ายจอมฮืนที่ติดคดีอยู่เพียงสองราย โดยสตาร์ที่ต้องจับตามองในเกมนี้คงหนีไม่พ้นเควินเดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่ง ที่มักจะเล่นดีเสมอในเกมใหญ่ๆ ห้า นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัด ลิเวอร์พูลลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปยังคงเป็นแคนดิเดตการลุ้นแชมป์ลีกที่น่ากลัวทุกฤดูกาลผลงานอาจไม่ร้อนแรงในช่วงเปิดซีซั่นมีช่วงที่กระท่อนกระแท่นบ้างบางเวลา แต่พอเครื่องติดแล้วยากที่จะพวกเขาอยู่จริงๆแท็กติก Gegenpressing ไม่ใช่การเล่นที่จะแก้ทางได้ง่าย เพราะการเจอกับทีมที่มีศักยภาพสูงเรื่องฝีเท้า แต่บวกความขยันในการไล่บอลความกระหายที่จะเป็นผู้ชนะไม่ว่าคู่แข่งระดับไหน ก็อยากจะเลี่ยงการปะทะหากเลือกได้ทั้งนั้น เกมนี้ถึงไม่เย็นก็จริงแต่คงแอบหวังถึงพลิกชนะอยู่เล็กๆเนื่องจากหากบุกมาชนะได้สถานการณ์จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงกุมชะตาตัวเองทันที สภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะต้องรอเช็คฟิตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาตัวเก่งจนนาทีสุดท้าย โดยจะนำทัพไปโดยดิโอโกโจตาแนวรุกสารพัดประโยชน์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักแบบยากจะหยุด ห้าเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ ห้า นัดรวด แมนซิตี้เกมนี้เล่นๆในรังคงวางแผนมาเล่นสไตล์ถนัดโดยการครองเกมพยายามนวดคู่แข่งจนกว่าจะหาช่องได้ แต่อาจจะเน้นความแน่นอนเป็นพิเศษเพราะไม่ต้องการพ่ายคารัง แล้วทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์เปลี่ยนไปอยู่ในมือของคู่แข่ง ส่วนทางลิเวอร์พูลแม้ว่าจะเป็นบอลเกมรุก พร้อมเปิดหน้าแลกกับทุกทีมแบบไม่มีกลัว แต่คู่แข่งของพวกเขาในนัดนี้นั้นเป็นของจริงคงต้องเพิ่มเรื่องความแน่นอนในเกมรับเป็นพิเศษมากกว่าเกมอื่นๆ เนื่องจากถ้าพลาดท่าพ่ายเกมนี้เหมือนมีผลแบบไปกลับที่อาจทำให้การลุ้นแชมป์หลุดลอยทันที ทางเลือกที่เหมาะสมคงเป็นการตั้งเกมสู้แต่ไม่เร่งจนทีมรวนแล้วเสียกระบวนไปเอง สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด แมนซิตี้ชนะไป สอง นัดลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง นัดและเสมอกันไป สอง นัด ราคาเปิดไม้ทำแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก มองตามศักยภาพและความกระหายแต้มในเกมนี้และต่างฝ่ายต่างอยู่ในระดับเดียวกันกุนซือมีหมากเฉพาะตัวสำหรับแก้ทางกันได้ ยากที่จะเกิดผลแพ้ชนะขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างคงต้องระวังหลังบ้านเอาไว้ก่อน จึงจะมีการเปิดแลกอาวุธก็แค่บางช่วงของเกมเท่านั้น แนวต้านเปิดมาแรงแบบนี้มีสิทธิ์ขยับไปทางบอลรองสูง ซึ่งตัวทัศนะก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มั่นใจว่าหงแดงมีดีพอที่จะบุกมาเก็บแต้มได้ในเกมนี้ ดังนั้นคู่นี้ให้รองลิเวอร์พูลลุ้นผลเสมออาจจะบุกมาเก็บแต้มออกไปได้